สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ Good morning ตื่นกันหรือยังคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ มาพบกับ English with Teacher นิดนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆค่ะตื่นเช้ามามาเรียนหนังสือกันนะคะ วันนี้เรามาพบกันในหน่วยของชุมชนน่าอยู่ Community Community ชุมชนนะคะ พูดถึงชุมชนแล้วเด็กๆว่าชุมชนมีความหมายว่าอย่างไรคะ ชุมชนก็คือสถานที่ที่เราอยู่รวมกันเยอะๆนะคะ มีบ้านหลายๆหลังนะคะ มีสถานที่ต่างๆ โรงเรียน วัด โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็โรงแรมตลาดนะคะ รวมกันกลายเป็นชุมชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ Teacher นิดเอาคำศัพท์อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้ Teacher นิดพูดถึงสถานที่ต่างๆ ใช่ไหมคะ สถานที่ต่างๆนะคะ เรามาเรียน vocabulary คำศัพท์เกี่ยวกับ community ชุมชนนะคะคำแรกคือคำว่า police station police station เด็กๆเคยเห็นสถานที่นี้ไหมคะในชุมชนของเด็กๆจะต้องมีเวลาที่เราเกิดโจรขโมยขึ้นบ้านนะคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาที่เราเดือดร้อนนะคะ เราก็จะต้องไปที่สถานีตำรวจนะคะคำว่าสถานีตำรวจภาษาอังกฤษคือ police station. Repeat after me. Police station. P O L I C E S T A T I O N police station police station สถานีตำรวจ ต่อไปค่ะเด็กๆคะสถานที่ที่สองนะคะ เวลาที่เด็กๆเจ็บป่วยนะคะ ได้รับความไม่สบายใจหรือว่าตอนนี้เป็นโควิดนะคะ หลายๆคนก็เป็นโควิดนะคะ ก็จะต้องไปที่ hospital hospital นั่นคือโรงพยาบาล Repeat after me. Hospital. H O S P I T A L hospital คือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะสถานที่ที่สามที่เด็กๆจะต้องไปนะคะ นั่นคือโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ แต่เวลาที่เราจะต้องการไปศึกษาหาความรู้นะคะ ไปเจอเพื่อนๆ ไปเจอคุณครูเราก็จะต้องไปที่โรงเรียน โรงเรียนภาษาอังกฤษคือ school school. Repeat after me. S C H O O L school school โรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ สถานที่นี้ก็ต้องมีในชุมชนด้วยนะคะ นั่นคือไปรษณีย์นะคะ เวลาที่เด็กๆจะต้องการส่งจดหมายนะคะ ไปหาญาติไปหาเพื่อนหรือไปหาคนสนิทนะคะ เด็กๆก็จะต้องไปที่ไปรษณีย์นะคะคำว่าไปรษณีย์ภาษาอังกฤษคือ post office post office repeat after me P O S T O F F I C E post office post office นั่นคือไปรษณีย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์อีกนะคะ เด็กๆค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ vocabulary ต่อไป เวลาที่เราเอ่อเมื่อกี้สถานที่ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีอาชีพในชุมชนหรือบุคคลในชุมชนของเรานะคะ บุคคลแรกก็คือ doctor doctor คุณหมอนะคะ repeat after me D O C T O R doctor doctor คุณหมอนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะมีคุณหมอแล้วก็ต้องมีพยาบาลใช่ไหมคะ พยาบาลภาษาอังกฤษคือ nurse nurse repeat after me N U R S E nurse พยาบาลค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะต้องมีคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูภาษาอังกฤษคือ teacher teacher repeat after me T E A C H E R teacher teacher คือคุณครูนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะ นั่นคือ police policeman ตำรวจนั่นเองค่ะ Repeat after me P O L I C E M A N policeman ตำรวจนั่นเองค่ะ ความสนุกคำศัพท์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ในต่อไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปคำศัพท์คำต่อไปนะคะคำว่าทหารทหารภาษาอังกฤษคือ soldier soldier repeat after me S O L D I E R soldier ทหารนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะบุคคลนี้เราก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดขาดบุคคลนี้เราก็จะไม่มีข้าวทานนะคะ นั่นคือชาวนา ชาวนาภาษาอังกฤษคือ farmer farmer repeat after me F A R M E R S farmer farmers นะคะ มีชาวนาสองคนนะในรูป ต่อไปค่ะเด็กๆคะ นักดับเพลิงเวลาที่เกิดเพลิงไหม้ในสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเกิดไฟไหม้ที่บ้านนะคะ นักดับเพลิงก็มีส่วนสำคัญในชุมชนของเรานะคะเด็กๆคะ นักดับเพลิงภาษาอังกฤษคือ firefighter firefighter. Repeat after me. F I R E F I G H T E R S firefighter firefighter นักดับเพลิงค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูในหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้มีนักดับเพลิงแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีบุคคลต่างๆในชุมชนนะคะ เด็กๆเคยเคยเห็นรถนะคะ ยานพาหนะในชุมชนของเรา มีประมาณ สาม ตัวอย่างนะคะ วันนี้ที่ teacher นิดเอามาให้ดูนะคะ เวลาที่ตำรวจจะไปจับผู้ร้ายก็ต้องใช้ยานพาหนะคือรถตำรวจนั่นเองค่ะคำว่ารถตำรวจภาษาอังกฤษคือ police car police car. Repeat after me. P O L I C E C A R police car police car รถตำรวจค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะที่บ้านไม่มีรถนะคะ เราก็โทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ ให้รถพยาบาลมารับหรือรถฉุกเฉินนะคะ ภาษาอังกฤษคือ ambulance ambulance A M B U L A N C E ambulance นั่นคือรถฉุกเฉินหรือรถพยาบาลนะคะ ต่อไปค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ เมื่อกี้พนักงานดับเพลิงนะคะ นักดับเพลิงก็ต้องใช้รถนี้เลยค่ะ เด็กๆค่ะ นั่นคือรถดับเพลิงภาษาอังกฤษคือ fire engine fire engine F I R E E N G I N E fire engine นั่นคือรถดับเพลิงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ถัดไปเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะมาถึงคิวที่เด็กๆจะต้อง conversation with teacher นิดแล้วนะคะ เด็กๆคะเห็นรูปภาพที่อยู่ด้านบนไหมคะ ใกล้ๆน้องโชกุนนะคะ รูปนี้คือรูปทหารนะคะ อาชีพในชุมชนของเราก็จะต้องมีทหารใช่ไหมคะ เราพูดกันไปแล้วว่าทหารภาษาอังกฤษคือ soldier soldier teacher นี้จะถามว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นใครในภาษาอังกฤษคือ who is he who is he ให้เด็กๆตอบ teacher ว่า he is a soldier he is a soldier เขาเป็นทหารนั่นเองค่ะ เด็กๆคะให้เวลาหนึ่งนาทีนะในการฝึกฝนเด็กๆลองพูดเองสิคะว่า he is a soldier He is a soldier หรือใครพูดประโยคยาวๆแบบ teacher นิดไม่ได้ก็ตอบ teacher นิดง่ายๆว่า soldier soldier โอเค Are you ready? ถ้าพร้อมแล้ว teacher นิดถามเลยนะคะ Who is he? Who is he? ตอบค่ะ โอเคค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้เราจะตอบตามน้องโชกุนก่อนนะคะว่า he is a soldier ถ้าเด็กๆตอบประโยคยาวๆแบบน้องโชกุนไม่ได้ เด็กๆก็พูดว่า soldier โอเค Are you ready? อ่าถ้าพร้อมแล้ว teacher ถามเลยนะคะ Who is he? Who is he? ตอบว่า เก่งมากค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูคำถามในข้อต่อไปเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะบุคคลสองคนนี้ก็คือชาวนานะคะ ชาวนาภาษาอังกฤษคือ farmer teacher จะถามว่าพวกเขาเป็นใครนะคะ ภาษาอังกฤษคือ who are they? Who are they? They ที่แปลว่าพวกเขานะคะ เด็กๆตอบ teacher ว่า they are farmers. They are farmer. Who are they? They are farmer. โอเค ถ้าเด็กๆตอบไม่ได้ประโยคยาวๆเหมือนน้องโชกุนเด็กๆก็ตอบว่า farmer โอเคนะคะ teacher ถามแล้วนะ Who are they? Who are they? ตอบค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกมนะคะ ว่า teacher นิดเอาเกมอะไรมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเกมนี้มีชื่อว่าทายซิที่ไหนเอ่ย ทายซิที่ไหนเอ่ยเด็กๆ Look at the picture and answer me โอเค ดูรูปภาพแล้วก็ตอบเอ่อตอบคำถาม teacher นะคะ รูปแรกก็คือโรงเรียน โรงเรียนภาษาอังกฤษคือ school รูปที่ สอง คือ hospital โรงพยาบาล รูปที่ สาม คือ post office และเด็กๆเห็นบุคคลที่อยู่ในรูปไหมคะ นั่นคือคุณหมอ คุณหมอภาษาอังกฤษคือ doctor รูปที่ สอง คือนักดับเพลิงนะคะ fire firefighter นะคะ รูปที่ สาม คือ teacher teacher นี่จะถามว่า รูปแรกนะข้างบน หนึ่ง สอง สาม นะคะ สถานที่ใดที่เด็กๆไปเรียนหนังสือคะ ตอบค่ะ School เก่งมากค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปรูปที่อยู่ด้านล่างนะคะ teacher จะถามว่าใครเป็นคนสอนหนังสือเด็กๆคะ ตอบ teacher ว่า teacher เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในข้อต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ เรามาจับคู่กันหน่อยค่ะว่า รูปที่หนึ่งเห็นไหมคะด้านบน อ่า เป็น police car รถตำรวจ รถที่สองก็คือ รถฉุกเฉินภาษาอังกฤษคือ ambulance รูปที่ สาม คือรูปรถดับเพลิง fire engine นะคะ เด็กๆคะแล้วบุคคลที่อยู่ด้านข้าง teacher นิดนะคะ มีทั้งหมด สาม บุคคลนะคะ บุคคลแรกคือ doctor บุคคลที่ สอง คือ firefighter บุคคลที่ สาม คือ policeman นะคะ เด็กๆว่าเวลาที่เกิดเหตุต่างๆ เนี่ย ใครจะเป็นคนใช้รถหรือยานพาหนะอันไหนนะคะ เด็กๆช่วยบอก teacher หน่อยค่ะว่า รูปแรกที่อยู่ด้านบนนะคะ บุคคลไหนควรที่จะใช้คะ police car คู่กับ police man good job ต่อไปค่ะ รูปที่สองค่ะ ambulance เด็กๆว่า ambulance ใครควรที่จะใช้คะ ตอบค่ะ นั่นคือ doctor ในรูปที่ หนึ่ง ด้านล่างใช่ไหมคะ ต่อไปรูปที่ สาม ด้านบนของ teacher ค่ะ fire engine fire engine รถดับเพลิงต้องคู่กับรูปที่ สอง ภาษาอังกฤษคือ firefighter firefighter นักดับเพลิงนั่นเองค่ะปรบมือให้กับตัวเองหน่อย เก๋กูดเยี่ยมมากค่ะเด็กๆคะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนบทเรียนกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนนะคะ เดี๋ยว teacher นิดจะไปเร็วๆ แต่ว่าเด็กๆคะเด็กๆ สามารถที่จะกลับมาทบทวนบทเรียนได้นะคะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ ด้านนู้นเลยนะคะ สถานที่นะคะ สถานที่แรกคือ police station สถานีตำรวจนะคะ ต่อไปค่ะ hospital โรงพยาบาลค่ะ school โรงเรียน และสุดท้ายคือ post office ไปรษณีย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ตรงกลางนะคะ บุคคลที่อยู่ในชุมชนของเรา doctor คุณหมอนะคะ nurse พยาบาล teacher คุณครู policeman ตำรวจ soldier ทหาร farmer ชาวนา firefighter นักดับเพลิงค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะที่ใช้ในชุมชนของเรา police car รถตำรวจ ambulance รถฉุกเฉิน fire engine รถดับเพลิงนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถที่จะมาทบทวนบทเรียนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำใบงานที่ teacher นิดนำมาให้ดูเลยค่ะ ไปเลยจ้า ค่ะเด็กๆคะใบงานนี้ชื่อว่าเจ้าหนอนคำศัพท์ Community เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าหนอนคำศัพท์ที่ teacher นิดให้ทำนั้น จะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆไปหาอุปกรณ์ที่เป็นแบบนี้ teacher นิดใส่ถุงให้ไปในกระเป๋า learning bag แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเจ้าหนอนคำศัพท์ Community เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะนี่คืออุปกรณ์ของ teacher นิดนะคะ มีกาวแล้วก็มีกรรไกรแล้วก็มีเอ่ออุปกรณ์ใบงานเจ้าหนอนคำศัพท์ที่ teacher ให้ไปนะคะก่อนอื่นเลยเด็กๆก็แกะออกจากถุงก่อนนะคะอ่าก็จะมีนี่เลยคำศัพท์ แล้วมีกระดาษแบบนี้นะคะที่ teacher นิดเตรียมให้นะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยหน้าเจ้าหนอนนะคะ แล้วก็มีคุณครู แล้วก็มี doctor เดี๋ยว teacher เน้นหา doctor แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตรงนี้ก่อน ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะ ตัดออกเป็นสองคำแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ใช้กาวนะคะ ทาไปที่กระดาษสีเขียวๆนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ติดไปที่หัว เอ้ย ข้างๆคุณหนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ทากาวในชิ้นต่อไป ของกระดาษสีเขียวๆนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ คำศัพท์ที่ teacher เน้นให้ไปนะคะ คือคำว่า doctor แล้วก็ teacher นะคะ อันนี้ teacher เหลือ ก็จะทำมาอย่างนี้ เด็กๆก็ใช้รูปภาพนะคะ รูปคุณครูนะคะ ติดไปที่สีเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาคำศัพท์คุณครูภาษาอังกฤษคืออะไรคะ teacher อ่า เด็กๆก็เอากาวทาไป แล้วก็ติดไปที่รูปของคุณครูแบบนี้นะคะ แล้วอีกหนึ่งรูปนั่นก็คือรูปของคุณหมอใช่ไหมคะ เด็กๆก็ติดเอากาวทาที่รูปของคุณหมอนะคะ ติดไปที่สีเขียวหนอนตัวนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เอาคำศัพท์นะคะ มาติดเหมือนกับคุณครูเลยค่ะ แบบนี้ผลงานเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหนอนคำศัพท์ Community ถ้าเด็กๆต้องการที่จะทำต่อเด็กๆก็ไปหาอุปกรณ์ทำแบบนี้ง่ายๆ เราก็จะได้คำศัพท์ที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเด็กๆ teacher เชื่อว่าเด็กๆก็จะสนุกกับเจ้าหนอนคำศัพท์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ